สวัสดีครับผมนัทนะครับก็เดี๋ยววันนี้มาแชร์รูปแบบการเทรดด้วยแนวรับแนวต้านนะครับ คลิปนี้ผมกดไปทั้งหมด 5 ออเดอร์นะครับเป็น ตัวอย่าง หยิบมาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าผมใช้แนวคิดอะไรในการเข้าออเดอร์แต่ละจุดนะครับ ตรงนี้เป็นแนว PA นะครับแท่งกลืนกินด้านซ้าย รอแท่งอ่อนแรงปิดใต้แนวแล้วรอเข้านะครับ reject หนึ่งครั้งผมเข้านะครับแต่ราคายังคงขึ้นไปสูงอยู่ตรงนี้ก็แรงซื้อเขาอาจจะ ยังไม่หมดทีเดียวนะครับเขาอาจจะต้องวิ่งขึ้นไปก่อนแต่ว่าด้วยความที่แนวเนี้ยด้านซ้ายนะครับเป็นแนวแข็งแรง ที่ มีแท่งแดงนะครับหลังจากที่ผมตีแนวด้านซ้ายเนี่ยมันมีแท่งแดงที่เป็นแท่งใหญ่ลงมาใช่ไหมครับสื่อความหมายว่าแนวเนี้ยเป็นแนวที่แข็งแรง เราจึงมั่นใจได้ว่าออเดอร์นี้จะชนะนะครับ ออเดอร์ถัดมานะครับ ตรงนี้ผมทำการเร่งคลิปนะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆรอนานจนเกินไปนะครับแต่ละออเดอร์เนี่ยเราก็ต้องรอกราฟฟอร์มแนวก่อนนะครับ ถึงเข้าได้ แนวต่อมาครับก็รูปแบบเดิมก็คือมี PA อยู่ด้านซ้ายนะครับแท่งเทียนวิ่งมาเกิดราคาอ่อนแรงนะครับ แท่งเทียนที่ผมเข้าอะครับเพื่อนๆ ถ้ามองจากตรงนี้เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะมองว่าเขายังดูเป็นแท่งที่ใหญ่อยู่ใช่ไหมครับแต่ว่ากฎของแนวกฎของแท่งอ่อนแรงอะครับมันไม่จำเป็นที่ว่ามันจะต้องเป็นแท่งที่เล็ก เล็กแบบเล็กมากๆหรือว่าเป็นโดจิไม่จำเป็นครับผมขอแค่ว่ามันเล็กกว่าแท่งก่อนหน้านะครับแค่นั้นพอเนื้อเทียน2แท่งเทียบกัน มีขนาดแท่งที่2เล็กกว่า ถือว่าโอเคเลยนะครับ มีสัญญาณ reject ก็กดเข้า แล้วก็ลุ้นนะครับว่าชนะหรือแพ้ ราคาลงมาค่อนข้างลึกนะครับ ก็มีความเสี่ยงนะฮะ ราคาลงมาลึกก็อาจจะไปโดน แนวรับอะไรก็ได้นะครับทำให้ราคาเด้งขึ้นกลับ ไปแพ้ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือใกล้หมดเวลาแล้ว แล้วลงมาลึกมาก ผมมองว่าไม่ขึ้นแล้วฮะ ออเดอร์ถัดมานะครับ ออเดอร์นี้เรียกว่า doji นำทางนะฮะ เป็นแนว doji ก็คือมีแท่งแดงลงมาเกิดแท่งเขียวขึ้นไป1แท่ง พอขึ้นไปแล้วเกิดแท่งแดงลงมาเลือกทางนะครับ อันนี้เรียกว่าแนว doji นำทาง จากแนวรับข้างล่างนะครับ มีขึ้นมา2แท่ง มีแท่งแข็งแรงนะครับ แล้วก็ คาดว่าจะเป็นแท่งเขียวอ่อนแรง ปิดใต้แนวนะครับ เรามารอลุ้นกันว่าจะปิดใต้แนวหรือเปล่า โอเคครับ ปิดใต้แนวนะครับ แต่ว่าออเดอร์นี้ไส้แท่ง confirm จะยาวนิดนึงนะครับ ถ้าที่ถูกต้องเนี่ยผมแนะนำเพื่อนๆซื้อ สูงๆเข้าไว้นะครับ เพราะว่าราคาเขาอาจจะขึ้นไปถึงปลายไส้ได้ อันนี้ก็ผมก็จะเข้าเสี่ยงนิดนึงนะครับ แต่ว่าเนื่องจากแนวมันแข็งแรงเนี่ยก็ มั่นใจนะครับ ราคาลงมานะครับ ก็ยังมีแนวรับขวางอยู่บ้างนะฮะ ด้านซ้าย เป็นกราฟ overlap นะครับ กราฟ overlap ก็ มีแนวรับกับแนวต้านอยู่ใกล้ๆกันนะฮะ ตรงนี้เป็นเทรนขาลง สร้าง lower low นะครับ แล้วก็เด้งเป็น lower high ไอ้ตรง lower low เนี่ยก็ มี แรงซื้ออยู่นะฮะก็ชนะไป แต่ว่าชนะแบบเฉียวๆ เพราะว่ากราฟมัน overlap นะครับ ออเดอร์นี้ก็เป็นออเดอร์แนว PA นะครับ เพื่อนๆสังเกตด้านซ้ายนะครับ มันจะเป็น PA กับตัว 3 แท่งนะครับ แท่งที่ 3 ที่เป็นแท่งแดงครับ มันจะมีขนาดเท่ากับแท่ง 1 แท่งเขียวที่ขึ้นไป แบบนี้เป็น แนวที่ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอก็สามารถใช้เข้าออเดอร์ได้ ตอนนี้ผมก็รอแท่งอ่อนแรง ผมเห็นแล้วว่าราคาวิ่งมามีแท่งแข็งแรงวิ่งมา คาดหวัง แท่งนี้ปิดใต้แนวนะครับ มีเนื้อเทียนน้อยกว่า แท่งก่อนหน้า ครับ เป็นจบเป็นแท่งแดงนะฮะ แท่ง confirm จบเป็นแท่งแดง อันนี้ถ้าเพื่อนๆจะเข้าผมแนะนำให้เพื่อนๆ sell บนแนวนะครับ เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะจบเป็นแท่งเขียวปิดใต้แนว อันนี้จากประสบการณ์นะที่ผมกดมา ผมแนะนำว่าถ้าแท่ง confirm เป็น คนละสีกับเทรนเนี่ย ให้แนะนำให้ ซื้อสูงๆเข้าไว้ เพื่อที่ว่า เราอาจจะแพ้เพราะราคาไม่ดีได้อะครับ ถ้าเราเลือกแนวนะครับ แนวที่เป็นแนวแข็งแรงเนี่ย เราก็จะไม่ค่อยลุ้นอะไรเท่าไหร่นะครับ เป็นรูปแบบซ้ำๆนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมว่าเวลาผมเข้าเนี่ยผมจะเข้าอยู่ไม่กี่เงื่อนไข แนวโดจินำทางนะครับ แนว ที่เป็น PA นะฮะ มีแท่งแดงแท่งที่3มี body ขนาด ใกล้เคียงกับแท่ง1 แนวแบบนี้ผมมั่นใจนะครับว่ามันเป็นแนวที่แข็งแรง เมื่อราคาเขาวิ่งมาปิดใต้แนวผมก็รอเข้าออเดอร์นะครับ แต่ว่าออเดอร์นี้จะเสี่ยงนิดนึงเนื่องจากว่า เขาปิดแข็งแรงนะฮะก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะแพ้ได้ แต่ผม ใจร้อนนะครับ ใจร้อนอยากเข้าเลย ผมใช้วิธีการซื้อสูงๆนะครับออเดอร์นี้ผมรู้ตัวนะครับว่าผมสวนแท่งแข็งแรง แต่ว่าผมเลือกที่จะซื้อสูง เพราะว่าผมคาดหวังว่ามันจะปิดเป็น doji นะครับ ปิดเป็น doji หรือปิดเป็นแท่งอ่อนแรง ผมเลยเลือกที่จะเข้ารับความเสี่ยงได้นะครับ ก็ไปลุ้นกันว่าจะชนะไหม เสมอนะครับ เสมอเพราะว่าเราสวนแท่งแข็งแรงนะฮะออเดอร์นี้ก็มีโอกาสแพ้นะครับเพื่อนๆ